สวัสดีด้วยนะ มาพบกับรายการ เอฟ บี ที วี ห้ากันนะครับวันนี้มาพบกับ มาครับ แป๊บนึงนะปื๊ดโอเค เราตั้งแค่ ผมจะให้ไอพีใต้ลิงก์คลิปชั่นเลยนะครับเฮ้ย What did it Skywalk เออใช่ ก็จะมาทำการเกณฑ์ผู้เล่นเพื่อต่างๆตอนนี้เข้าแคน
เข้ามาด้วย
มัน เฮ้ย เอ
เฮ้ยลงดิ เพื่อนอะลงเพื่อนลง เฮ้ยข้าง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 เราเกิดข้างเราเกิด เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เอกตายไปละเอกระวังหลังนะ ระวังหลังหลัง
ไออยากเข้าแคนผมผมก็พิมพ์ใต้ลิงก์คลิปชั่นเลยนะครับ
เอก เองเคยบอกเราว่ายิงนะ
ผม
นัดเดียวตายไหมฮะ
ก็ มันเขียนว่า
เอก
What did it? Um, good.
มีโปรเทค O N D L I S T แล้วก็ทับ
เอกเรามาแล้ว
L A N D เว้นวรรค G I V E M S D G T A ห้า เว้นวรรค เอาเก้า M สอง O W N สกิลสกิล อะไรอ่านไม่ออกอ่ะ จะวางโปรเทคไหนวะ ผมจะทำบ้านแคนนะครับ ทำไกลๆนู่นเลย คอยมาพาลงบ้านผมอย่าขอร้องนะครับอย่าพัง เรายากจนเราต้องขโมยทัด ผมไม่เห็นกล้อง อืม อืม
เอก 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 เอกอยู่ปะเนี่ย
พี่ผมยังเล่นวอซีอยู่เลยนะครับ โอ้ยขอโทษนะครับมัน
เอก
โอ้ยเข้า
เอก
ขอตัดคลิปเพียงไหมนะเฮ้ยตัดคลิปนะครับเอ้ยเดี๋ยวผม
เฮ้ย
ให้ดู ไอ พี เลยละกัน นี่ ไอ พี เซิร์ฟนี้นะครับนี่นี่ เดี๋ยวผม ไปเล่นเอ่อ ใครรู้ว่าเซิร์ฟนี้สมัครยังไง ก็บอกผมด้วยนะครับ ผมจะเล่นให้ดู เซิร์ฟนี้ให้สอนให้สมัครหน่อยได้ไหมครับ ผมสมัครไม่เป็นไง บังเอิญว่า ใครรู้ก็ช่วยบอก นะครับ จะเล่นในเกมนี้ดูกันเลย นี่ให้เล่นนานๆเลยอ่ะ เฮ้ยเธอเรีย ที่เธอเรีย อยากจะลึกไม่เราโปรดติดตามเราสักเกินนี้ที่เธอเรียนั่น เฮ้ย เฮ้ย อีกเพอร์โดตัวตัดคลิป ไม่ อืม ผมไม่สมัครนะ จบคลิปเพียงเท่า นี้ไหมไม่รู้ โอ้ ลบลบไอ้ไลฟ์บอทจีไปแล้วผมยังไม่เล่นไง จะเล่นตั้งแต่เริ่มเลยตัวผมไม่ให้ดูเลย มันเป็น อะไรที่เขียนมากที่สุดเลย ไม่จะเก็บนะเพราะเราไม่สนใจอยู่แล้ว เราแค่เกียจกระโดด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เริ่มไม่เป็นไรไม่เป็น ดูสิ การกระโดดไม่เก่ง ผม ในโทรศัพท์ผมกระโดดไม่เก่ง
แม่ เออแม่
แอปหนึ่งนะครับแล้วก็พี่เรีย สาวใหม่ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ คลิปหน้าอาจจะมีแขกรับเชิญหรือไม่ก็ไม่รู้นะเจ๊ ผมรู้หมดทุกที่เลยนะ ใช่ไหม นี่ ไอ เอ ไม่ยอมแกะแต่ผมไม่ยอมทำไม ผมจะหา แป๊บนึงขอใจคลิปนะครับ ก็ต่อ เดี๋ยวผมจะรีบเล่นแล้วรีบไปบ้านนู้นนะครับ เอ็น พี ซี ผมให้คุณออกก็ได้ ผมจะเข้ามา ผมขอ ไปกินข้าวนะจี๊บ เดี๋ยวจบคลิป ครับบาย